มันักไปแล้วใส่มันชื่เจ๋งไน้าขามทรายไปแล้วไปเห็นไหมเาองเลอกอ๋อไปซีเดียอักเกันเ้าคลาย่งบ้า้เดยหามอไปเออกัมันชีท่อหาชี้แล้วว่ะเอออะไรเออละไรเออกไป้เขาไ่ไ <noise> ด <t> ้เออเนี huh ่ย huh. ล uh ุกเด

พาซี่เจ็ดก่นี่แปเจ็ดนี่เสิร์ฟออกตลอดยังอยากได้คะแนนอยู่ลูกจะเขื่อนแบกคอปล่อยเขาตายเอเรียบร้อยลูกอ๋อ ฮึหมดโดนเลยฮัลโหลว่้ไหมามสิบสามองไหนมันดูดิเรียบร้อยมันนั่นมันชูงขางอยู่นะตีหฮงมันกะก่จุกปีนี้นะจังหัดอืมง้อยมาไ้ ไปแล้วขึ้นเลยป่ะอู้ห